เฮ้อ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไปไปไป เอาไง โอ้เจอห้องไว้ไว โอ้โห น้องเฟิงหมิง คุณเจ๊กสองคนเลย น้องอ้วนน้องเจนจัดไป เจอกัน มาแล้วมาแล้ว ด่านนี้ซะด้วยรอดสี่แน่นอน โรงอนุบาลแบทแฮม รอดสี่แน่นอนครับทุกคน ไม่ต้องกลัว ผมไม่ชอบด่านนี้เท่าไหร่เลยทุกคน สวัสดีคุณเจ๊กเจอคุณคนแรกเลยเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปะล่ะ เอาวิ่งวนไปวนมายังไงของคุณครับ ยังไงครับ ตายยากไหมครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ วนไปไหนเล่าวนไปไหน จะวนไปไหน ห้องวีซะด้วย คุณไม่น่าจะรอดแล้วล่ะครับ เพื่อนของคุณก็ไม่น่าจะรอดเพราะคุณมาอยู่ห้องวี พวกคุณจะเตรียมตัวเตรียมใจตายกันไว้เลย ไปไหนกันหมดเลยจ๊ะ สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี ไปไหนไปไหน อยู่ห้องวีไปอะดีแล้วคุณน่ะ เจนเมนบาลาเมเลบโลไปไหน น้องเจน เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ อุ้ยหูยกระโดดพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะเลยนะมึงนี้ ไปไหนครับไปไหนล่ะครับ สวัสดีเอ้ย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  ติดรูเหรอติดเขือเราอ่ะฮะ ตายยากติดเขือเราอ่ะ <laughs> ฮ่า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  ไปแล้วหนึ่ง อ้าวโชคดีโชคดี โชคดี เป็นไงล่ะ ติดแถบอยู่ห้องวีเป็นยังไงล่ะสบายไหมล่ะ ไป ชีวิตดีดีไหมล่ะติดแถบอยู่ห้องวีอ่ะ ไม่ต้องเข้าแล้ว พี่แถบบล็อกไปหมดทุกจุดแล้วไอ้หนุ่ม จะเข้าไปช่วยเพื่อนยังไง จะเข้าไปช่วยเพื่อนยังไงครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ คนระเบิดแถบผม แล้วก็เข้าไปช่วยเพื่อน แล้วเขาก็ต้องตาย ไม่อีกไม่ช้านี้ เขาไปช่วยเพื่อน แต่เขาต้องเสียชีวิต อุ้ย เขาคิดว่าเขาคุ้มไหมล่ะ กับการตายครั้งนี้ หล่นเด้หล่นเด้ ตายยากอะไรเนี่ยเฮ้ยเราเนี่ย เราตายยากอะไรของเราเนี่ย 2-3 รอบแล้วเนี่ย ไปไหนกันหมกแย้ว เฮ้ยมันกระโดดหนีแถบนี้ไปได้ไงวะ น่าสงสัยน่าสงสัย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ เพื่อนจะตายแล้วนา โอ้ว้าว ช่วยทันไว้ได้ดีพอดีเลย เกือบตายกันเลยทีเดียวเชียวเมื่อกี้เนี่ย แอบปั่นอะไรแถวนี้เปล่า นี่เนี่ย ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน สวัสดีคุณเจค มาไปแอบไหนแล้วเนี่ยคุณเจคสายไฟ ขึ้นบ้านไปเหรอ คนดีรักเพื่อน วิ่งเล่นไปก่อนแล้วกัน คนดี รักเพื่อน
ตายแต่เห็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
หูยไม่โดนไม่โดน คนดีสีสังคม คนอย่างนายอ่ะ เป็นคนดี เราชอบ แต่เรายัง อยากเก็บไว้เล่นก่อนยังอยากเก็บไว้เล่นก่อน อ้าวค้าง เกือบไปเกือบไป ว้าน้องอ้วนตายแล้ว จะไปไหนอ่ะเอ้ยโอ้โหมีไม้อีกเหรอ
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
เจ๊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  มาวิ่งเล่นกันนะจ๊ะ ต้องปีน วิ่งเล่นกันต่อนะจ๊ะ น้องเฟิงน้องเฟิง วางแถบเล่นไปก่อนละกัน อ้าว ติดแถบได้ยังไงล่ะนั้น
ศัตรูล้มแล้ว
โซโจเดโซโจเด เอาเราเลยแล้วกัน ขอบคุณที่ให้แต้มกัน ว้าว เอาแต้มมาแบ่งกันเนาะแต้มมาแบ่งกันเนาะแต้มมาแบ่งกันเนาะ วิ่งเล่นอะไรแถวนี้ลุง มาวิ่งเล่นอะไรแถวนี้ลุงเจ๊ก ตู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  เกือบไปลุง อ้าวผิดทาง อ้าวทำไมมันไม่ติดแท็บอ่ะ เด้ ฮัว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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 ไปไปไป เอาไง เราจะยังไงต่อไปฮะ จะยังไง จะเอายังไงต่อไปฮะ อยู่ดีๆก็กระโดดลงมาหาเขาเฉยเลย อึงยาอึงยาอึงยาอือ จะปะจะปะจะปะจะเฮ้ย สวัสดีครับมาใหม่ครับชื่อฟิล์มนะครับ เรียกว่าไข่ดาวก็ได้ ผมอายุ17ปีครับอีกอย่าง ผมน่ะเป็นผู้หญิงนะครับต่อจากนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ชาย อะไรครับเนี่ย ผมนี่ยังงงเลยครับ <laughs> สวัสดีครับผมเอ้าตายแล้ว สวัสดีครับคุณฟิล์มหรือจะเรียกว่าไข่ดาวเอ๊ะเรียกอะไรดีล่ะเรียกฟิล์มดีกว่าเนาะไข่ดาวน่าจะยากไป ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับชื่อเพียวครับผม อายุเอาไว้ดีกว่าเนาะอายุนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม สวัสดีครับ ชื่อฟิล์ม แต่เรียกไข่ดาว นี่ ใช่ครับ แต่เป็นผู้หญิง เอ๊ะ ยังไง ผมนี่งงเลยครับ ฝากเนื้อฝากตัวได้ครับผม